ตอนนี้นะครับกำแพงของเราก็ได้เริ่มสร้าง
อนุโมทนาสาธุเด้อ โชคดีมีชัย โมทนาสาธุ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนาะ คุณโยมปราโมทย์ โยมเลยขายจะว่ากันเด้อ อนุโมทนาสาธุ ไปปิดทองก่อนไป เอาสวยเอางามก่อนไป ผู้ใดปิดทองผู้นั้นจะได้ลูก พระครูอรุณจันทวงศ์นะ ท่านเจ้าวาดวัดโคกสว่าง ทองปีหนึ่งมีครั้งเดียว วัดเขาวงไม่ได้ปิดพร่ำเพรื่อ พุทธปฏิมากร พระพุทธรูปแผ่นที่สอง ายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ คุณครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้ได้มาแล้วน้ำมันเลียงผา คุณโยม โยมทองปิว จาก อ๋อ สาธุ สาธุ อันนี้เป็นครูบาอาจารย์เด้อ พระคุณเจ้าพระอธิการจิระ
ใส่สองฝั่งมันบ่ปิด
พาเราสร้างวัดสร้างศาสนามาอย่างต่อเนื่องชีวิต ก็มาเป็นสหาย ท่านเป็นสหธรรมิกซึ่งกันและกัน หลวงพ่อพระครูประโชตินะครับ พรหมวร จะได้มีค่าน้ำมันรถกลับวัดจ้ะแม่ อนุโมทนา เอาให้สาธุแม่นะ เอาขอให้ถูก โชคดีถูกลอตเตอรี่ อนุโมทนา นะ ให้ลูกให้บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ อนุ